หนูชื่อน้องอองฟองนะคะ แล้วตอนนี้หนูจะมาทดลองวิทยาศาสตร์ร่มชูชีพค่ะ ดูว่าอันไหนหนักกว่ากันหรือว่าอันไหนเบากว่ากันแบบแรกนะคะ
แบบแรก แบบแรก
มันมีแบบที่หนักกว่าที่เป็นผ้าเหมือนกัน แล้วก็แบบที่เบากว่าที่เป็นเหมือนกัน แบบที่สองนะคะ อยู่กับแม่ค่ะ
อ่ะ
อยู่กับแม่นะคะ ก็คือมันจะเป็นแบบผ้า แล้วก็เป็นของหนักเท่ากัน แต่ว่ามันจะมีผ้าโปร่งทำให้มันหย่อนลงไป แล้วก็มันจะ
มีรูรั่ว
มีรูรั่วทำให้มันตกก่อนค่ะ
เดี๋ยวไปดูก่อนเนาะว่ามันจะตกยังไงเนาะ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ มันจะตกยังไง จะปล่อยแบบน้ำหนักไม่เท่ากันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะหนึ่งสองสาม เราจะมาทำแบบว่าน้ำหนักเท่ากันนะคะ แต่ทุกแต่ทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะ ว่ามันต้องตกพร้อมกันแน่เลย แต่อันนี้มันไม่ผ้านะคะ มันอะไม่เหมือนกันผ้านี้เป็นผ้าแบบทึบเลย แต่อันนี้เป็นผ้าแบบโปร่งค่ะ เรามาดูกันนะว่ามันอันไหนจะตกก่อน หนึ่งสองสาม โอเคค่ะนะคะ ตอนนี้เมื่อกี้เป็นผ้าทึบกับผ้าโปร่งเห็นไหมคะ อันนี้มันลงก่อน เพราะว่ามันต้านลมไม่ได้นะสำหรับคลิปนี้หนูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ